อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณนะฮะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ได้เวลาหาสูตรหลักหน่วยบนกันบ้างนะฮะสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวนะเป็นสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ตัวเดียวเลยนะหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนเน้นๆนะฮะสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้แล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่สองในคลิปนี้ ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับก็คือสูตรหน่วยบนเหมือนกันแต่เลขสองตัวมาหนึ่งตัว เลขสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สูตรแรกในคลิปนี้เลขตัวเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาเทียบให้แบบนี้นะมันชนกันตัวไหน นะครับก็จัดไปตัวนั้นเลยถ้าไม่ชนนะก็แสดงว่ามีสามตัว นะเพราะว่าเลข นะฮะ <coughs> สูตรหน่วยบนสูตรแรกนี้เอ้ยสูตรที่สองนี้เลขสองตัว อันนี้สูตรเลขตัวเดียวนะถ้ามันไม่ชนกันก็แสดงว่ามีเลขสามตัวถ้ามันชนกันก็คือมีเลขแค่ตัวเดียวนะสองสองสองสูตรนี้นะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยเด้อนะฮะอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่ง เบื่อกันไปไหนนะสมาชิกนะ ก็ฝากติดตามนะก็จะมีสูตรดีๆทั้งสูตรทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะลงให้สมาชิกเข้ากันไปนะ นะสูตรเก่าผมก็ลงไปให้หมดแล้วนะครับ ก็ จะเหลือแต่มาจับคู่ชุดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาจับนะชุดสรุปล่างให้นะสมาชิกนะใครที่รอชุดสรุปล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาสรุปล่างให้วันนี้ก็มาดูหลักหน่วยบนกันก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะถูกผิดกราบขอโทษขออภัย ครับอ่ะมาดู สูตรหน่วยบนสูตรที่หนึ่งกันก่อนฮะเลขตัวเดียวครับ สูตรที่หนึ่งครับ ได้เลขเก้าฮะสูตรที่หนึ่งหน่วยบนฮะผลออกค่าหนึ่งเก้า ผลออกค่าหนึ่งเก้าก็ อ่ะ เก้า ฮะก็มาที่หลักหน่วยบน มาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่หนึ่งนะ งวดที่สองนะสูตรได้เลขหนึ่งตัวเดียวฮะผลออกสี่หนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่ง ก็มาที่หลักหน่วยบน ตามสูตร งวดที่สอง เอามาต่อกันงวดที่สามนะสมาชิกนะงวดที่สาม สูตรหลักหน่วยบนฮะได้เลขเจ็ดตัวเดียวผลออกสี่หนึ่งเจ็ด ก็อ่ะเลขเจ็ดฮะ ก็มาที่หลักหน่วยบน เลขเจ็ดมาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่ครับงวดที่สี่หลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลขสองครับพอดอกหกห้าสอง ครับหกห้าสอง เลขสอง มาที่หลักหน่วยบนเลขสอง ถูกเป็นงวดที่ สี่ เอามาต่องวดที่ห้าฮะงวดที่ห้าสูตรได้เลขสามตัวเดียวพอดอกแปดเจ็ดสาม สามก็มาที่ ครับหลักหน่วยบน สามมาที่หลักหน่วยบน ถูกฮะเป็นงวดที่ห้า เอางวดที่หกก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเจ็ดตัวเดียวพอดอกเก้าศูนย์เจ็ดนะ เจ็ดนะก็มาที่นะครับหลักหน่วยบน นะ มาที่หลักหน่วยบน ถูกเอางวดที่ผ่านมาไอ้งวดที่จะถึงนะงวดที่จะถึงได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะหลักหน่วยบนนะ ไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำ ใครที่ชอบเลขตัวเดียว ก็เตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะจะได้เลขตัวไหนเอาไป ดูกันนะวิธีทำ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสามครั้งมาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขห้าคงที่ นะครับเอาบวกกันดูแปดแปดลงท้ายเลขหกนะหกบวกแปดลงท้ายเลขสี่ นะครับ สี่บวก สี่บวกหนึ่ง ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขหกหกบวกหกลงท้ายเลขสองสองบวกแปดลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกศูนย์นะก็ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์มาบวกเลขห้าคงที่นะครับก็จะลงท้ายเลขห้าอ่ะ หลักหน่วยบนงวดนี้ได้เลขห้าตัวเดียวฮะใครชอบเลขห้าที่หลักหน่วยบนแคปสูตรนี้ไว้นะฮะถ้าใครไม่ชอบเลขห้า ที่หลักหน่วยบนมองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะผมทำตามสูตร แจกสูตรแล้วสมาชิกลองไปย้อนดูนะจะได้เหมือนผมทำหรือเปล่าไม่มีมั่วสูตรนะฮะสูตรมีวิธีคิดวิธีทำส่วนมันจะมาหรือไม่มาอันนี้สมาชิกเป็นคนวิเคราะห์พินิจพิจารณาเองนะครับผมไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปบังคับสมาชิกให้เชื่อตามที่ผมคำนวณได้นะครับอ่ะ ตามนี้เลยนะครับ สูตรได้เลขห้านะ สูตรได้เลขห้าตัวเดียว มันจะมาหรือเปล่าอ่ะพิจารณากันเด้อ ประจำวันที่สิบหกทับ สี่ทับหกหก อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเทียบชนกับสูตรที่สองให้นะครับ อาแคปสูตรนี้ไว้เรียบร้อยนะสูตรที่หนึ่งอ่ะไปต่อกันสูตรที่สองนะสูตรที่สอง สูตรหลักหน่วยบนนะสองตัวมาหนึ่งตัว นับเข้ารับ งวดแรกสูตรได้เก้ากับหนึ่งนะครับผลออกห้าหนึ่งเก้านะครับ อ่าเลขเก้าครับมาที่ มาที่หลักหน่วยบน มาที่หลักหน่วยบน นะ อ่ะถูกงวดที่หนึ่งนะถูกงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง อ่ะงวดที่สองสูตรได้เก้ากับหนึ่งอีกครับพอออกสี่หนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่ง มาที่หลักหน่วยบนถูกงวดที่สอง ถูกงวดที่สองที่หลักหน่วยบน เอามาต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรได้เจ็ดกับเก้าครับพอดอกสี่หนึ่งเจ็ดเลขเจ็ดมาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่สาม แจ้งเตือนสมาชิกนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ผมนำลงมาให้นะฮะสมาชิกพิจารณาดีๆก่อนเด้อนะครับผมจะเตือนแบบนี้ครับผมกลัวสมาชิกนะครับ นะครับที่ผมทำสูตรมาให้เนี่ยมันทั้งมีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดมีผิดแล้วก็มีถูก เอาค่าเขากันไป นะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาสูตรมันก็มีเข้าเยอะถ้าใครยังไม่เห็นสูตรเก่าก็ลองไปย้อนดูได้นะหลังหวยออกผมจะลงสูตรเก่าไปเรียบร้อยแล้ว นะ ก็จะมีสูตรเก่าสูตรใหม่ปรับปรุงกันไปถ้าใครไม่ชอบขอให้มองกันที่ตัวเลขนะฮะสูตรทุกสูตรนะฮะตัวเลขอาจจะไม่เหมือนกันชอบสูตรไหนก็จัดไปสูตรนั้นถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะเอางวดที่สามสูตรหลักหน่วยบนได้ศูนย์กับสองเอาผลออกหกห้าสอง สองก็มาที่หลัก หน่วยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่สี่ สำหรับสูตรนี้นะครับ สมาชิกก็มองอีกอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกัน หลักหน่วยคู่คี่นะครับก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละงวดมันจะเป็นเลขคู่คี่นะที่หลักหน่วยนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ ห้า งวดที่ห้าสูตรได้สามกับห้าครับพนออกแปดเจ็ดสาม เลขสาม มาที่หลักหน่วยบน มาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่ห้า อ่ะมาต่อกันงวดที่ผ่านมา สูตรงวดที่ผ่านมาสูตรได้เจ็ดกับเก้าครับพอดอกเก้าศูนย์เจ็ดเลขเจ็ดนะก็มาที่ หลักหน่วยบน แถวเก้าที่หลักร้อยไม่เอาฮะเอาเฉพาะหลักหน่วย อ่ะถูก ครับ เลขเจ็ด อ่ะทีนี้มาต่อนะครับ งวดนี้ ได้เลขตัวไหนหลักหน่วยบนเอาไปดูกันฮะ นี่ฮะ วิธีทำ หน่วยบนสองตัวนะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักพันอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้าย นะครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะศูนย์บวกแปดนะลงท้ายเลขแปด แปดบวกเจ็ดนะแปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้าครับ ห้าบวกหนึ่งนะครับลงท้ายเลขหกนะหกบวกหกนะลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ดนะคงที่สองบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขเก้าฮะ เก้าบวกเพิ่มเป็นสองแต้มเก้า สิบ สิบเอ็ดอ่ะก็ได้เลขหนึ่งอ้าวงวดนี้ นะครับเลขมันไม่ชนกันนะ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณานะสมาชิกนะสองสูตรนี้ผมทำไว้ดูเข้าตามนี้จริง นะงวดนี้มันไม่ชนกันฮะผมเห็นมันชนกันทุกงวดแต่งวดนี้มันไม่ชนกัน สมาชิกนะ ถ้าเมื่อมันไม่ชนกันนะก็จะเป็นเลขทั้งหมดสามตัวเลยนะวางไว้ที่หลัก หน่วยบนนะครับ นะผมก็จะนำสูตรพวกนี้แหละฮะไปนะสรุปให้นะสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูชุดสรุปล่างกันก่อนนะสมาชิกนะเดี๋ยว ต่อต่อไปก็มาสรุปบนเดี๋ยวผมก็จะนำสูตรหลักหน่วยบน สามตัวเนี้ย ไปจับชุดให้นะครับอ่ะสูตรที่สองนี่เก้ากับหนึ่งนะครับ ที่หลักหน่วยบน ชอบนำไปพิจารณาอ้าวไม่ชอบมองผ่าน ลงจริงให้งวดประจำวันที่ สิบหกนะทับสี่ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะรอลุ้นกัน เนี่ยสองสูตรนี้ หลัก หน่วยบนนะ ถ้าสมาชิกชอบค่อยนำไปพิจารณาฮะงวดแรกสูตรมันชนกันที่เลขเก้ามาสูตรที่สองชนกันที่เลขหนึ่ง สูตรที่สามชนกันที่เลขเจ็ด เจ็ดก็มา สูตรที่สี่ชนกันที่เลขสอง สองก็มาสูตรที่หกนะไปสูตรที่ห้าชนกันที่เลขสาม สามก็มาสูตรที่หกงวดที่ผ่านมา ชนกันที่เลขเจ็ดฮะเจ็ดก็มางวดนี้สูตรมันไม่ชนกันฮะสมาชิกชอบเลขห้าเลขหนึ่งหรือเลขเก้านะสามก็จะมี ทั้งหมดไม่ ไม่ได้เลือกนะสมาชิกนะเพราะเลขมันไม่ชนกันถ้าชอบเลขเก้าเลขหนึ่งเลขห้าก็จัดไปถ้าไม่ชอบสามตัวนี้ก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันกับชุดสรุปล่างนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ